เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์กันก่อนนะคะ คุณสุพลศรีทับทิมอยู่ในสายแล้วนะคะ ในช่วงของพาณิชย์บอกข่าว สวัสดีค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัดคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเช้านี้
ครับก็อากาศเย็นสบายดีครับ เมื่อคืนหัวค่ำก็มีฝนลงลงมา
ใช่
ก็ไม่แน่ใจว่าอำเภออื่นๆมีฝนบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ว่าช่วงเช้านี้ก็เย็นสบายดีนะครับ
มีมีจากผู้เตยวิเชียรบุรีบอกฝนยังไม่ถึงเลยนะคะ
อาจจะกำลังเดินทางมั้งครับ
ซื้อตั๋วอยู่นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงการเพาะปลูกนะครับ ก็หวังว่าฝนฟ้าก็จะตามฤดูกาลนะครับ ก็มีการตกอย่างเหมาะสม พี่น้องเกษตรกรก็จะได้ทำการเพาะปลูกได้อย่างดีนะครับ
ค่ะ ราคาสินค้าบ้านเราเป็นไงบ้างคะเชิญค่ะ
ครับผมครับสำหรับสินค้าเกษตรหลักนะครับ ส่วนใหญ่เป็นช่วงการเพาะปลูกแล้วก็เจริญเติบโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวนาปีนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝน แล้วก็มันสำปะหลังนะครับ แต่มันสำปะหลังเราก็ย้ำเตือนทุกครั้งในการที่จัดหาท่อนพันธุ์มาเพาะปลูกนะครับ กรณีซื้อจากนอกพื้นที่นะครับ ก็ระวังป้องกันในเรื่องของโรคใบด่างนะครับ ดูหนังสือรับรองจากทางภาครัฐด้วยนะครับ ขณะเดียวกันท่านที่จะจำหน่ายท่อนพันธุ์ออกนอกพื้นที่ก็ขอหนังสือรับรองจากภาครัฐนะครับ ก็ที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ในส่วนของราคาผักนะครับ ตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เนื่องจากผักก็จะมีความเคลื่อนไหวทุกวันนะครับ แต่ละชนิดสลับชนิดบ้างนะครับ ในส่วนของผักชี แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักชีลาว สิบห้าถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม อันนี้ทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ ในส่วนของพริกฮอตแดงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว สิบห้าถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ขยับขึ้นมาสี่บาทต่อกิโลนะครับ ในส่วนของ กะหล่ำนะครับ เจ็ดถึงเก้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักบุ้ง สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม นะครับ กะหล่ำดอก สิบถึงสิบสามบาทต่อกิโลกรัมนะครับลุย สิบสองถึงสิบสามบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของมะเขือเปราะก็ เช่นเดียวกันนะครับ สิบสองถึงสิบสามบาทต่อกิโลกรัม ขยับขึ้นมาหนึ่งบาทนะครับ จากเมื่อวานนี้ และก็ในส่วนของแตงกวา สิบสามถึงสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาสุกรหมูเป็นหน้าฟาร์ม แปดสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ยังยืนทรงตัวอยู่ส่วนของ หมูชำแหละนะครับเนื้อแดงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมสามชั้น สองร้อยถึงสองร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมไข่ไก่ก็ยังคงยืนราคาอยู่นะครับก็ในส่วนของเบอร์ศูนย์ ห้า บาทต่อฟองเบอร์หนึ่ง สี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สอง สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สาม สี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองนะครับก็ประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องเพราะวันพรุ่งนี้ก็จะถึงวันกิจกรรม ตลาดต้องชมถนนคนเพชรบูรณ์นะครับก็กรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์พืชผักเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรปลอดภัยแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากวัตถุดิบที่เกษตรอินทรีย์ปลอดภัยนะครับรวมทั้งการแสดงของศิลปินนะครับพรุ่งนี้ก็เจอ น้องเนยนะครับนักร้องจากชิงช้าสวรรค์ จากนักเรียนจากโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมนะครับก็หลายๆท่าน เมื่อวานนี้ไปบรรยายให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ หนองไผ่นะครับได้รับฟังการแถว
ค่ะ
นาท่าแดงนาด้วงอะไรแต่โซนนั้นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ติดตามฟังอยู่นะครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบหกก็จะเป็นในส่วนของน้องกีตาร์นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดก็สามวันนะครับก็ยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็วันศุกร์นะครับก็ขอเชิญชวนอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากพี่น้องเกษตรกรสหกรณ์แล้วก็วิสาหกิจชุมชนครับ
อืม ได้ไปช็อปปิงแน่นอนนะคะ ก็ขอให้
ครับผม
เอ๊ะ อยู่ในบริเวณที่มี มี มีเต็นท์มีอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมครับมีเต็นท์ด้วยแล้วก็ในส่วนของศิลปินการแสดงดนตรีนี้ก็จะมีเต็นท์โดมครอบด้วยแล้วก็มีเต็นท์สำหรับท่านผู้ชมด้วยนะครับป้องกันในเรื่องของฝนนะครับ
อืม อา ค่ะ ค่ะ ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดมากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ